ขณะที่ในพื้นที่ตัวเมืองของจังหวัดเชียงใหม่มองไม่เห็นดอยสุเทพเลยนะคะทัศนวิสัยขมุกขมัวเป็นอย่างมากนี่คือถูกปกคลุมด้วยหมอกควันไฟป่าการมองเห็นยังคงลานเลืองค่ะซึ่งประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะคนที่ขับขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์อะค่ะรถจักรยานยนต์นี่เรียกว่าอาการแสบตาแสบจมูกกันจากอาการที่เนี่ยค่ะเกิดจากควันไฟค่ามลพิษจากควันไฟป่ายังคงสูงเกินค่ามาตรฐานแทบจะทุกสถานีอย่างเช้าวันนี้นะคะช่วงเจ็ดโมงเช้าศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รายงานค่า พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปางมะเยาที่ตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวแบบรายชั่วโมงนะคะอยู่ที่โอ้โหสองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสามสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะส่วนบริเวณศูนย์ส่งเสริมพฤชพลังนะคะย่านถนนช้างคลานอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรชุมชนสวนดอกค่ะที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ยังคงมีผลต่อสุขภาพนะคะ
ขณะที่เว็บไซต์ ไอ คิว Air ก็รายงานคุณภาพนะครับตามเมืองต่างๆของโลกนะครับในช่วงตอนประมาณ สิบโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยอยู่อันดับ เจ็ด แต่ว่าล่าสุดตอนนี้นะครับจากการที่เข้าไปตรวจสอบล่าสุดก็ขยับลงมาอยู่ที่อันดับ แปด นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้สภาพอากาศมันยังคงย่ำแย่จริงๆเรียกว่าเป็นจังหวัดที่ตอนนี้จริงๆมันเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวสูงมากนะพอตอนที่มีฝนก็ตกค่อนข้างที่จะหนักพอไม่มีฝนมันก็กลับมาเจอฝุ่นอีกตอนนี้น่าเห็นใจมากๆจริงๆนะครับคือตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจากรายงานพบว่ามีการเกิดไฟป่ากระจายในพื้นที่
ค่ะ อ่า
แปด อำเภอ ยี่สิบสี่ จุดด้วยกันมากที่สุดอยู่ที่อำเภอแม่แตง เก้า จุดครับรองลงมาอยู่ที่เชียงดาว ห้า จุดและก็อำเภอฝาง สาม จุดตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดับไฟป่าซึ่งสาเหตุอันนี้แหละมันน่าจะทำให้เกิดหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างมากทีนี้ผมลองไปดูข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษนะครับในพื้นที่ของภาคเหนือโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่คุณภาพอากาศที่มันเป็นสีส้มแบบนี้เนี่ยมันจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ยังคงต้องดูแลสุขภาพกันอยู่นะครับวันนี้วันพรุ่งนี้ก่อนที่สภาพอากาศมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าได้รับอานิสงส์จากเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองที่มันอาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ตอนบนก็น่าจะพอคลายปัญหาเรื่องของมลพิษไปได้พอสมควรทีเดียวนะครับ
อืม คือประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดฉบับที่ห้าเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยมันจะส่งผลกระทบวันนี้นะคะไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาแต่ว่าเชียงใหม่จะได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะตามประกาศกรมอุตุนะคะคือวันที่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นอีกประมาณสองวันถึงจะมีฝนตกลงมาแล้วอาจจะช่วยชะล้างทำให้ฝุ่นเนี่ยเบาบางลงไปบ้างนะคะ
โอ้โหนี่ดูสภาพเลย โอ้ จะมีฝนยี่สิบแปดใช่ไหม อ๋อ